ตัวนะฮะตอนนี้คือ มาเชียงรายนะฮะก็เลยแวะที่แม่ขะจานนะฮะ ทุกคนครับนี่คือ ผมไม่ได้มานานแล้วหรือว่า มันในเนี่ย ผมไม่ได้มาเชียงรายประมาณ 7-8 ปีแล้วอะนี่คือ ครั้งแรกในรอบ 7-8 ปี แต่ก่อนอะทำไมมันคึกคืนมากกว่านี้ทุกคน เดี๋ยวนี้ทำไมมันเหมือนแบบมันเงียบๆอะทุกคนดู ร้านค้าอะไรต่างๆนะ ปกติรถจอดเต็มเลยนะตรงเนี้ย หรือว่าอาจจะไม่ใช่วันเสาร์อาทิตย์หรือเปล่าไม่รู้นะทุกคน แล้วน้ำพุมันก็ สูงกว่านี้นะ แล้วเคยมานอนแถวนี้ด้วยคืนหนึ่งอ่ะ มันจะมีแบบ อะไรแบบเยอะแยะมากมายเลยแต่ก่อนนะฮะแต่ ตอนนี้เหมือนมันทำไม ทุกคนครับดูสภาพ นะฮะก็มีคนเหมือนกันไม่ใช่ว่าไม่มี นะฮะเดี๋ยวจะพาเดินดูรอบๆนะฮะ ก็มีคนเหมือนกันไม่ใช่ว่าไม่มีนะแต่มันเงียบผิดปกติอะทุกคน ปกติรถจะจอดเต็มเลยอะ เนี่ยร้านประจำที่ผมมาแวะร้านเนี้ยนะครับคนก็นั่งอยู่ข้างในเยอะเลย นะฮะคนนั่งอยู่ข้างในเยอะเลยแต่ รถปกติมันจะมีรถทัวร์รถอะไรมาจอดนะฮะ พานักท่องเที่ยวอะไรมาจอด นะครับ พานักท่องเที่ยวพาอะไรมาจอดนะครับทุกคน แต่ทีนี้ตอนนี้ทำไมมันเหมือนมันเงียบๆไงไม่รู้ นี่นะฮะ พวกขายของที่ระลึกอะไรต่างๆนานานะทุกคน ก็มีกัน เนี่ยทุกคนดูที่จอดรถอะ ว่างเลยนะฮะนี่คือที่น้ำพุร้อนแม่ขะจานนะทุกคน ตรงที่เคยแบบมีชื่อเสียงมากแต่ก่อนนะใครมา ใครก็ต้องแวะนะครับ ใครมาใครก็ต้องแวะนะฮะ หรือว่ามันจะเยอะแค่วันเสาร์อาทิตย์ไม่รู้เนาะ วันนี้ เป็นวันอะไรอ่ะวันพฤหัสปะ แล้วด้านนั้นก็จะมีจุดแช่เท้าอะไรต่างๆนะทุกคน ก็จะมีจุดแช่เท้าจุดอะไรต่างๆ ตรงนั้นน่ะก็คือด้านหลังจะเป็นห้องน้ำนะฮะ ก็มีรถจอดบ้างเป็นบางส่วนนะครับ พวกขายของที่ระลึกอะไรอย่างเงี้ยก็มีแต่ เหมือนในความรู้สึกอะเดินดูเนี่ย มันเหมือนมันไม่คึกคักเหมือนแต่ก่อนอะนะฮะมันไม่คึกคักเหมือนแต่ก่อนอะ แต่ก่อนจุดนี้โอ้โหใครผ่านมา คือก็ต้องแวะนะครับ ใครผ่านมาก็ต้องแวะนะฮะตรงจุดเนี้ย เนี่ยแล้วก็ตรงนี้ก็คือจะมีน้ำพุร้อนไหล ออกมาเขาก็แบบมานั่งแช่เท้าอะไรอย่างเงี้ยกันทุกคน นี่นะฮะ นะครับไอ้พวกแช่ร้อนๆเนี่ยคนเกาหลีเขาชอบกันนะ มีนักท่องเที่ยวเกาหลีนั่งอยู่ นี่นะ นี่ก็ไหลมา แล้วที่เนี่ยมันมีโรงแรม ตอนนั้นนะถ้าจำไม่ผิดเป็นโรงแรมที่ผมไปพักอะครับ มันจะ เหมือน ได้อาบน้ำอุ่นจากน้ำแร่ด้วยอะทุกคน คือเขาต่อทานน้ำอุ่นที่นี่ไปแหละ นะฮะเดี๋ยวจะพาเดินอีกรอบหนึ่งนะฮะเดินอีกดูอีกด้านหนึ่งนะฮะ เพราะมันเงียบมากเลยทุกคน คือแต่ก่อนอะมันจะคึกคักมากกว่านี้ หรือว่าเป็นเพราะภัยพิษเศรษฐกิจทุกคน เป็นเพราะเศรษฐกิจหรือเปล่า นะฮะ เงียบมาก เนี่ยทุกคนดู เงียบมากๆ ร้านรวงอะไรต่างๆนะฮะ คือปกติคนมันจะเยอะมากกว่านี้ เนี่ยครบรอบละทุกคนดูความ ไอ้นี่ของเขา เนี่ยด้านนี้ก็คือจะเป็นทางออกแล้วนะเป็น ตรงน้ำพุทางออกแล้วนะครับ ก็มีรถมาจอด บ้างนะครับ แต่ก็คือ น้อยกว่าเดิมมากนะฮะ ช่วงนั้นอาจจะเป็นเพราะว่าผมเคยมาก่อนโควิดด้วยแหละทุกคน โอ้โหดูเขาเดือดดูเขาเดือด ดูเขาเดือดทุกคน ดูเขาเดือด ฝุดๆเลย อย่าไปใกล้เชียวนะ
Roses calling me, red and pink beside my bed.
นี่นะเป็นจุดแรกที่แวะนะครับจุดแรกที่แวะก็คือเป็นน้ำพุร้อนนะครับน้ำพุร้อนตรงแม่ขะจานนะทุกคน เนี่ยนะ น้ำพุร้อนตรงแม่ขะจานก็มี คนมาจอดบ้างนะครับประปรายแต่มันไม่คึกคักเหมือนที่ผมเคยมาผมก็เลยงง นะตอนแรกคิดว่าเอ๊ะมาผิดที่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า น้ำพุอ่ะแต่ก่อนอ่ะก็คือจะขึ้นสูงมากเลย จะพุ่งขึ้นสูงมากเลยแต่ตอนนี้คือเหมือนเขาทำให้พุ่งขึ้นนิดเดียว นะฮะทุกคน โอเคนะฮะต่อเดี๋ยวทริปเชียงรายนะฮะตรงนี้นะฮะก็คือเป็น EP แรกนะครับที่แวะมาถ่ายให้ดูนะฮะทุกคน แวะมาถ่ายให้ดูตรงแม่ขะจานนะฮะเดี๋ยวเจอกัน คลิปต่อไปนะครับโอเคครับสวัสดีครับ
Morning's work has just begun.